ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว
春节来了
โอ้ฤดูใบไม้ผลิ
春节
ใบไม้ตกแล้ว
春节来了อ่ะชุนเจียพูดตามชุนเจีย
春节
来了春节春节
春节
อ่า春节来了
春节来了จ้า
春节来了
春节来了เย่เย่
来了
春节来了
อืม
春节来了
อืม
来了
โอเคพอแล้ว
我要吃方便面
我要
吃
方
便面我要吃方便面
เทกลับมา
เทกลับมา
我要吃方便面
我要吃方便面เออเออฉันเทให้นะ
方便面
มาม่ามันหลงด้วย
方便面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 ทำไม有草莓อ่ะ方便面为什么有草莓โอ้ยมีหมอกูด้วย มีเห็ดด้วย หมอกูลาดเจียว มีเห็ด มีพริกโอ้ย方便
เย้方便面
ตัว我要吃很多
我要吃很多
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 พอแล้ว
สวัสดีครับผมจะมาแนะนำภาษาจีนนะครับ นี่นะครับชาวเหมย
มองไม่เห็นรูปเลยค่ะ
นี่ครับชาวเหมย ชีกวา ตั้นกาวเชียวเคอรี่บิงชิลินฮันเป่าเปานี่นะครับจีฟานซุยชานหมิงจื้อ ปิ่งกะชานหมิงจื้อ ปิ่งการซุยเจียว ชื่อฟานฮันเป่าเปาชาวเหมย ชีกวาตั้นเกาเฉียวโคลี่ปิงชิลิน เย้เจ๊ตื้อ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 
อ่ะพูดสิ
สวัสดีครับผมจะมาแนะนำภาษาจีนนะครับ นี่นะครับชาวเหมย
มองไม่เห็นรูปเลยค่ะ
นี่ครับชาวเหมย ชีกวา ตั้นกาวเฉียวเคอรี่บิงชิลินฮันเป่าเปานี่นะครับจีฟานซุยจีต้านอะไรนะ
ซูเปา
ชูเปาชีกวาฮั่นเป่าเปา ชือ ชื่อจือสีอันนี้อะไรอ่ะ อีโจ
สีเจียว
สีเจียว สาลา
อืม
意大利面
อืม
老鼠鸡蛋番石榴คาเฟย
ย้อนกลับมา
เอาอีกอันนึงก็ได้
เอานี้กลับมา
หลิวเหลียน สีอีกัว เหืองเงาเหืองเมาสวงตือตือ
ทำยัง
ลี่ฉา ลี่ฉา
อืม
นิ้วนาย ว้านิ้วนายว้านิ้วนายนิ้วนาย
ชื่อสนมอ
คือคือ
อืม 好吃吗อร่อยไหม 好吃
好吃
ชื่อสนมอ
是什么？
ตอบเลย
是是
อืม好吃吗
好吃。
อืม好吃ขอไลน์ได้ไหม
好了。
<laughs> ได้ไหม可以มาขอไลน์หน่อย
不喜欢。
不喜欢แอนฟิล不喜欢ก็เลยไม่ให้ไลน์ตุ้ยมาไม่ชอบก็เลยไม่ ชื่อสมอ
为什么？
กินอะไร
巧克力，
ชื่อเฉาคอรี่
吃巧克力，
ชื่อฉันมอ
吃什么？
กินอะไร
กินอะไร
ชื่อเฉาคอรี่
吃巧克力
อ่ะ ชื่อสมอตอบสิ
吃什么？
ตอบเลย เราจะถามว่ากินอะไรหนูก็
กินอะไร
หนูก็ต้องตอบว่ากินเฉาคอรี่ ชื่อเฉาคอรี่
吃巧克力
อ่ะเอาใหม่นะ ชื่อซัมเมอร์
กินอะไร
ตอบสิ ชื่อเฉาคอรี่
吃巧克力
อืม เวลาเราซื้อถามชื่อซัมเมอร์ แอนฟิลก็บอกว่า 日快乐，祝你生日快乐乐，
巧克力快乐，祝你生日快乐，
祝你生日快乐，
祝你生日快乐，祝你生日快乐，
祝你生日快乐，祝你生日快乐，
嘿嘿嘿哈哈哈
祝你生日快乐，
哈哈哈哈
祝你生日快乐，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 嗯，日快乐，祝你生日快乐乐，
哈哈哈哈快乐，乐快快乐，祝你生日乐，
祝你生日快乐，
祝你生日快乐，祝你生日快乐，
祝你生日快乐，祝你生日快乐，
嘿嘿嘿哈哈哈
祝你生日快乐，
哈哈哈
祝你生日快乐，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 祝你生日快乐。嗯
哈哈哈哈快乐，乐巧克力
嗯。
ไม่ต้องอันนี้ปื้อปิกาปู
พูดจีน
ปูปิกาปูปิกาปู
อืม อืม อืม
เหลียวเหรียญ
อันนี้อะไรหลิวเหรียญ
เหลียวเหรียญคาเฟ่
อืม
อืม
นี่อะไร
สารจู
เออ อะไรอีก
ฉา
ไหนคาฉา เอาสิเอาสิ เอาเลย เอาแอนฟิลไม่เห็นทำตามสัญญาเลย
เออ ปิ้งชิลิน
อืม
เออต้องรีบๆปิ้งชิลินสาลาเออเออแล้วชูเออ จีด
ไม่เห็นรูป ก็กด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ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 ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ hello hello
大เจีย นะคะ อ่าลองดูค่ะได้ค่ะ
大เจียงฮาว 大เจียงฮาว 大เจียงฮา
อ่าสวัสดีครับทุกคนเราต้องพูดว่าต้าเจียหาว
ว 大เจียงฮาว
อันนี้เป็นไม่ค่ะเราจะลองชิมดูว่าได้ไหม
ผมเด็กชาย
ต้าเจียหาว 我是แอนฟิลเอาใหม่ต้าเจียหาว我是แอนฟิล
เด็กชายแอนฟิล 大家好，我是แอนฟิล
อ่า
นี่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 
我来教汉语
我来教汉语
教汉语คือสอนภาษาจีน我来教汉语
ฮัลโหล
พูดจีนด้วยแนะนำตัวเองเจ้าเจียหาว
大家好，牛奶。ลี่ฉา
เดี๋ยวอ่ะ我是แอนฟิลยังไม่ได้บอกเลยต้าเจียหาว我是แอนฟิล
大家好，牛奶。
อ่ะ
ลี่ฉา可可可可
ถ้าหมดแล้วก็กดใหม่นะคะ
ตั้งดาวอะไรอิตาลีเมียน
我爱你妈妈，我爱你爸爸，我爱你爷爷，我爱你คุณยาย
ไหว้โผ
我爱你ย่าโผ
ไหว้โผ
外婆
อืม ไหว้โผ
เมียว
我爱你
老师
โอ้โห เหินฮาวน่ารัก 可爱可爱
我我爱你喵猫。
เมา รักแมวเหรอ แล้วปูไอโกมา
我爱你可可，我我爱你看医生，我爱你手脚，
รักรักเท้าและรักมือ
我<laughs> 我爱你橘子，我爱你，我爱你
นี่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 
巧克力，
อ่า
我爱你起床，
อืม
我爱你吃饭，我爱你狗。สวัสดีครับทุกคน
ตาเจียหาว
大家好。
พระเฟยเออ เราต้องรีบรีวิวเดี๋ยวมันจะหมดเออ ฟันสีเหลือง
番石榴
เอ้ยเออเรียวเรียนเออเออนิ้วไหนเอออะไรอ่ะคิดไม่ออกเออเออตั้นเก่าเออเออลิฉา เออเออขนม เออเอาบูมาเล่ตื่น ลืชื่อ
十九号
十九号
八月
八月
爸爸的生日
爸爸的生日
是
是
十七号
十七号
八月
八月
妈妈的生日是
妈妈妈的生日是
二十一号
二十一号
十一月
十一月
โอเคยัง
โอเคแล้ว
สรุปป้าป่านี่สิบเก้าหรือหนึ่ง大家好
เอาหน้าฉันออกมาเดี๋ยวนี้
โอ๊ยหลุดแล้ว มันหลุด มันหลุด
ไม่รู้อะไรฉันรู้นะฉันเป็นหน้าใคร
为什么ก็เธอปิดหน้าทำไม大家好大家好
อ้าว ว้าว
大家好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 พูดตามเราซื้อก่อน大家好
意大利面 ริ้วเหรียญ
อืม
ปั้นเกา ศาลา
ศาลา ศาลา ทำไมหน้าแอนฟิลแก่จังเลย
เชียกะลี เชียกะลี
แอนฟิลหน้าแก่มากเลยแอนฟิลเหินเหล่าอ่ะ
เชียกะลีเชียกะ
แอนฟิลเหินเหล่า
ลี
อ่ะ
可可两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。
มันไม่เข้าทำนอง
จีหวัดจีหวัดจีหวัดจี
เอาอีก เอาอีก 两只老虎两只老虎
两只老虎，跑得快，跑得。เออไม่อยากให้มีเสืออยู่ตรงนี้ปล่อยเสือ ไปเลยเจ้าเสือ
一只没有眼睛，一只没有腿腿。
ว่าชื่อคงหลงตา ตาของหลงตา
อ่าต้าของหลง
มา ตา
ต้าของหลง
Good morning everyone. Send them to Africa.
เรา save ยังอ่ะ
รัมปิมปะรัมปิดิมปะรัมปะดิมปะรัมปะดิมปะดา
ไม่ใช่ไม่ได้ save นะ ไหนดูสิ เราซื้อว่าเธอไม่ได้
ปิมปะรัมปะดิม
save แน่เลยเนี่ย
ไปกับ
สิซ้อมก่อนซ้อมก่อน
我喜欢吃巧克力。
อืมแล้ว巧克力好吃ด้วยได้ไหม
巧克力好
อ่าโอเคเลิศดีไหมดีไหมเออโอเคไหมโอเคไหมไอเนี่ยเออดีจังเลยไหนไหนไหนกดเอามีเสียงเราซื้อเข้าไปด้วยเอาใหม่สิหนูอัดแล้วเหรอ
吃。你好，你好，I am a Stunky Man เนี่ยนะ
你好，我是แอนฟิล
我ชื่อแอนฟิลฮึบฮึบน่ะถอดแว่นใส่แว่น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 ถอดแว่น
อืม
กันไปเฉียวเลยกันเปย
กันไป
กันเปย
อืม
กันเปย
กันไป 巧克力
กันเปย กันเปยเฉียวคลี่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 กันเปยตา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 
กันไปแฉว กันไป巧克力อืม
เหมือน action ที่เราทำไป
我是恐龙อ้าวพูดสิ我是恐
我是恐龙，
พูดสามที
我是恐龙，我是恐龙，我是恐龙。耶！我是火炬，
เจี๊ยกเจี๊ยกด้วย
我是火炬，
เจี๊ยกเจี๊ยก
我是耶！我是火炬，
我是猴子ไม่เห็นเหมือนโหจืดเลย
我是火炬，
ฮะ
我是火炬，我是火炬，我是火炬，呜呜呜呜！恐龙，
อืม
我是恐龙，
อืม
我是恐龙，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 
ดัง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 
恐龙，我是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 恐恐恐龙龙恐龙。